สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับครัวบ้านนาอาหารอร่อยค่ะ วันนี้นะคะคุณแม่ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำแกงส้มปลากระป๋องผักรวมนะคะ รสชาติเข้มข้น อร่อยลงตัวมากๆเลยนะคะ เปรี้ยวนำหวานตามค่ะ ถ้าใครชอบแกงส้มนะคะ ก็สูตรนี้เด็ดค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมนะคะ แล้วก็วิธีการทำแกงส้มปลากระป๋องผักรวมเลยค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาดูในส่วนผสมของแกงส้มปลากระป๋องผักรวมนะคะ ใช้เป็นผักอะไรก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆนะคะ วันนี้คุณแม่ก็ใช้เป็น ดอกแคนะคะ ดอกแคเพราะว่าที่บ้านปลูกดอกแคเยอะ แล้วก็มีมะละกอค่ะ มะละกอแล้วก็มี กะหล่ำดอกนะคะ น้ำตาลมะพร้าว มีเกลือค่ะ พริกแกงส้ม น้ำมะขามเปียก รสดีหรือคนอนะคะ ที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นปลากระป๋องค่ะ ใช้เป็นปลากระป๋องยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ส่วนผสมทุกอย่างก็ครบแล้ว เดี๋ยวเรามาลงมือทำแกงส้มปลากระป๋องผักรวมกันเลยค่ะ ค่ะขั้นตอนแรกนะคะ คุณแม่ก็จะใช้วิธีตำเอานะคะ ตำให้ปลากระป๋องละเอียดนะคะ วันนี้ก็จะทำเป็นหม้อใหญ่ๆเลยนะคะ แกงส้มปลากระป๋องนะคะ คุณแม่ก็จะปรุงรสไปเลยนะคะ นี่นะคะ พริกแกงส้มนะคะ ใส่น้ำตาลนะคะ ใช้วิธีปรุงรสไปเลยนะคะ ก็จะตำ ให้ปลากระป๋อง ของเราละเอียด แล้วก็ตำให้น้ำตาลละลาย ส่วนเกลือแล้วก็รสดีเราก็จะใส่ทีหลังนะคะ เราก็จะตำปลากระป๋องแล้วก็ น้ำตาล ให้ละลายค่ะ ค่ะพอคุณแม่ก็ตำ ทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะไปเตรียมทำแกงส้มกันค่ะ ค่ะต่อไปเราก็จะมาเตรียมทำแกงส้มกันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ คุณแม่ก็จะ ตั้งหม้อนะคะ ใส่น้ำต้มน้ำให้เดือดค่ะ พอน้ำเดือดเสร็จแล้วคุณแม่ก็จะนำปลากระป๋องนะคะ ที่คุณแม่ตำเมื่อกี้ลงไปค่ะ นี่ค่ะ วันนี้ก็จะทำหม้อใหญ่ๆเลยค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะรอให้ หม้อเดือดอีกรอบนะคะ พอหม้อเดือดแล้ว เดี๋ยวเรามาปรุงรสอีกทีค่ะ ค่ะหลังจากที่หม้อของคุณแม่ก็เริ่มเดือดนะคะ คุณแม่ก็จะปรุงรสนะคะ ปรุงรสด้วยรสดีนะคะ เกลือค่ะ น้ำมะขามเปียกค่ะ มะขามเปียกแต่ละที่เขาก็จะมี ความเปรี้ยวที่แตกต่างกันนะคะ เราก็ชิมรสแล้วก็ปรับรสเอาค่ะ เคี่ยวสักพักค่ะ รอให้เขาเดือด ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ คุณแม่ก็จะชิมรสนะคะ ชิมรสตามความชอบค่ะ แกงส้มก็จะออก เปรี้ยว เปรี้ยวนำนะคะ หวานตามค่ะ ค่ะ พอรสชาตินะคะ ชิมรสชาติได้ที่แล้วนะคะ คุณแม่ก็จะใส่ มะละกอนะคะ ใส่มะละกอแล้วก็ดอกกระหล่ำลงไปก่อนนะคะ เพราะว่ามะละกอเขาจะ สุกยากกว่านะคะ ดอกแคเขาจะสุกง่ายค่ะ เราก็จะใส่ ทีหลังค่ะ นี่นะคะ คุณแม่ก็จะ เคี่ยวอย่างนี้นะคะ เพื่อให้มะละกอแล้วก็ดอกกระหล่ำเขาสุกนะคะ พอดอกกระหล่ำแล้วก็มะละกอสุกเราก็จะใส่ดอกแคทีหลังค่ะ เพราะว่าดอกแคเขาจะสุกเร็วนะคะ ค่ะทุกคนหลังจากที่คุณแม่ก็ต้มมาได้สักพักนะคะ เนี่ยค่ะ ผักก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ผักเริ่มสุกแล้วกะหล่ำแล้วก็ มะละกอก็เริ่มสุกแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ คุณแม่ก็จะใส่ดอกแคเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เพราะว่าดอกแคเขาจะสุกง่ายนะคะ เราก็เลย เอาไว้ใส่ทีหลังค่ะ ใส่ดอกแคลงไปค่ะ พอใส่ดอกแคลงไปนะคะ คุณแม่ก็จะแกงต่อค่ะ ประมาณ 3 นาทีถึง 5 นาทีนะคะ เพื่อให้ดอกแคเขาสุกนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ค่ะหลังจากที่คุณแม่ก็แกงมาเรื่อยๆนะคะ เนี่ยค่ะ ทุกอย่างก็สุกแล้วนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ สำหรับแกงปลากระป๋องนะคะ ใส่ผักรวมนะคะ รสชาติเข้มข้นอร่อยมากๆเลย เปรี้ยวนำหวานตามนะคะ อร่อยที่สุดใน3โลกเลยค่ะ ถ้าใครชอบแกงส้มก็ สูตรนี้ค่ะ เด็ดแล้วก็อร่อยมากเลย เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของครัวบ้านนาอาหารอร่อยค่ะ ขอบคุณที่รับชม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ